ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปนะเออไม่ได้เดินสิเนาะเอารถของโรงแรมไปรถจักรยานทุกคนมีบริการไปร้านราดหน้าข่วงสิงห์นะตรงนี้ปากซอยเราเลยทุกคนไม่ไกลมากเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวจะพาไปจ้ะทุกคนจะหิวมากดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าว นี่อากาศเย็นสบายมากเลยทุกคน ไม่สโนไวท์นอนแล้วทุกคนสโนไวท์สโนไวท์ลุกขึ้น ได้ยินเสียงแล้วก็เลยเงยหัวขึ้นมานี่ฮะเดี๋ยวเดินออกไป
เจออะไรพี่ของ
นี่ฮะบรรยากาศ นี่จะออกมาจะแบบมืดหน่อยทุกคนจาก ช่องนี้จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะเนี่ยเลี้ยวขวาไป จากตรงนี้จะเป็นพิซซ่าคัมพานีใช่ไหมล่ะปากซอยโรงแรมแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปแม่ริม จ้ะ จะไปสอนอช้างเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลาดหนองฮ่อ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็น ไปวัดข่วงสิงห์วัดเจดีย์ วัดเจ็ดยอด แต่ตรงก่อนจะถึงสี่แยกข่วงสิงห์เนี่ย ก็จะต้องเจอราดหน้าก่อนทุกคนแล้วก็จะมีผัดซีอิ๊วด้วยทุกคน มาดูกันว่าราดหน้าสไตล์แบบไหนนะจ๊ะ อ่านี่ฮะ อุ้ยอากาศเย็นจังเลยทุกคนจ๋านอนดูคอนเสิร์ตของต้นข้าวอยู่ดีๆหิวขึ้นมาออกมาหาอะไรกินทันทีทุกคน นี่ฮะ เขาบอกว่าห้ามกินก่อนนอนนะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมไม่จริงหรอกมั้งบางคนก็ไม่เป็นเนาะกรดไหลย้อนมันก็มีหลายปัจจัยนะทุกคนบางคนก็เกิดจากกินก่อนนอนเกิดจากการกินอะไรแบบต้องห้ามมากไปเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ฮะทุกคน อยู่ข้างหน้าเนาะ ราดหน้าข่วงสิงห์จ้ะ ถึงแล้วจ้านี่จะอยู่ตรง ริมถนนเลยจ้ะทุกคนจ้า ตรงนี้เรียกว่าถนนอะไรนะเราลืมไปเลยแต่ที่แน่ๆคืออยู่ใกล้กับสี่แยกเอ่อข่วงสิงห์ข้างหน้าเราตรงนี้ค่ะ เนี่ยทุกคน เปิดจนถึงเที่ยงคืนครึ่งเลยนะทุกคน นะฮะเดี๋ยวถามเขาดีกว่าว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงเผื่อใครมาจะได้ไม่ ไม่พลาด นี่ฮะราดหน้าข่วงสิงห์มีผัดซีอิ๊วหมูหมักผัดซีอิ๊วทะเลราดหน้าทะลงทะเลมีหมดเลย นี่จ้าทุกคน ร้อนๆเลยจ้ะคะน้า เส้นใหญ่นะฮะ นี่ฮะใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะฮะใส่แต่ยาพริกน้ำส้มก็พอแล้วทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่อีกช่องหนึ่งเนาะเราทำสองช่อง ไว้ให้ชาวโลกได้รู้ว่าที่ไหนอร่อยที่ไหนแซ่บ ไปที่ไหนแบบท่องเที่ยวแล้วงดงามเราก็จะบอกต่อ จริงๆเขาบอกราดหน้าเนี่ยมาจากรับอิทธิพลมาจาก <coughs> ประเทศจีนเนี่ยเนาะโดยเฉพาะจีนแต้จิ๋วเนี่ยจะเป็นต้นตำรับเลยราดหน้าทุกคนจ๋า โอเคเลยเนาะดูสิหน้าตาน่าทานมากทุกคน เดี๋ยวผัดซีอิ๊วค่อยทานเอาราดหน้าก่อนร้อนๆเลย เขาบอกเมื่อก่อนใส่ผักกวางตุ้งใส่หน่อไม้แต่ปัจจุบันตอนเนี้ย ใส่แต่คะน้าเป็นสำคัญเลยทุกคนนิยมใช้คะน้ามากกว่า ใช่ไหมแล้วก็มีสูตรหมูนุ่มหมูนุ่มหมูหมักอะไรเงี้ยบางทีก็มีเส้นหมี่กรอบเข้ามาอีก นะครับ จะมีหลายแบบอย่างที่บอกกันแหละทุกคน มีทั้งแบบกวางตุ้งนะฮะ แบบอะไรอะเขาเรียก เอ่อแบบ มีหลายแบบนะนึกไม่ออกทุกคนกวางตุ้งเหรออ๋อถ้าเป็นแบบกวางตุ้ง ก็จะแบบใส่อะไรอะ ใส่คะน้านี่แบบกวางตุ้งใส่คะน้าแต่ถ้าเกิดแบบฮ่องกงเขาบอกว่า จะไม่ใส่เต้าเจี้ยว อืม จะไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะจ๊ะทุกคน แต่ถ้ากวางตุ้งนี้นี่มีเต้าเจี้ยวไหมลองหาเต้าเจี้ยวสิ อืม นะครับ ถ้าแบบแต้จิ๋วอะแบบแต้จิ๋วก็บอกว่าจะเป็นแบบเต้าเจี้ยวเป็นเม็ดๆเลยนะ จะสีจะเข้มๆหน่อยถ้าแบบแต้จิ๋ว อันนี้กวางตุ้งแน่นอนแต่ใช้ผักคะน้านะจะไม่ได้ใช้ผักกวางตุ้งจะอ่ะกินก่อน อืมอืมอร่อย อืมอร่อยมาก อืม เดี๋ยวกินหมูดูสิ อืมอร่อยมาก อืม หมูนุ่มทุกคน อร่อยมาก อืม อืมทุกคนอร่อยเวอร์ รสตรงนี้จะเยอะหน่อยทุกคนจ้า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรราดหน้า fried noodle with gravy ทุกคน gravy ก็คือน้ำราดที่เป็นเนี่ยฮะ ใส่แป้งมันเนี่ยฮะ เป็นน้ำราด นะฮะ with gravy gravy ก็คือเหมือนกับน้ำราดน้ำราดสเต็กอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่นี่เป็นแบบราดหน้าก็จะเป็นเหมือนเป็น น้ำราดหน้าก็ใช้เป็นแป้งมันนะฮะทุกคน สูตรอร่อยเข้มข้นมากเลยที่นี่ อืม อืม ทุกคนรู้ไหม หอมมากเลย เนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาหอมมาก ถ้าเป็นราดหน้าเส้นกรอบภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า crispy egg noodle with gravy ทุกคน อืม <coughs> กินโดนพริกเข้าไปยิ่งอร่อยทุกคนจ๋ามันไม่เผ็ดไง มันจะตัดกับความเข้มข้น อืม อืมทุกคนแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบแนวทะเลก็จะมีราดหน้าทะเลใช่ไหม ที่นี่ก็จะมีราดหน้าทะเลนะ ถ้าราดหน้าทะเลก็จะหกสิบบาททุกคน ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า stir fry noodle with seafood in gravy ทุกคน เลิศไหม อืม อืม ลูกค้าเข้าตลอดเลย อ๋อทุกคนอร่อยมากนี่มากินผัดซีอิ๊วกันต่อทุกคนจ้ะใครจะชอบใส่อะไรก็ปรุงเอานะฮะทุกคนรสชาติมาตรฐานอยู่แล้วแต่เราจะชอบแนวเปรี้ยวตัดไว้ก่อนทุกคน นะฮะนี่ค่ะผัดซีอิ๊วภาษาอังกฤษเรียกว่า stir fry noodles ทำไมฮะ with soy sauce soy sauce ก็หมายถึงอาจจะเป็นซอสซีอิ๊วดำที่ใช้แบบนี้ค่ะ ประกอบในการผัดแล้วก็มีไข่มีคะน้าเป็นหลักเขาบอกว่าผัดซีอิ๊วเนี่ย นิยมใช้เส้นใหญ่ใช่ไหมที่เราเห็นชินตาหรือไม่ก็ เส้นหมี่ก็มีใช่ไหม แต่เขาไม่ใช่เส้นเล็กแน่นอนทุกคน อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม อร่อยเวอร์ อืม อืม อร่อยจริงด้วย ราดหน้าข่วงสิงขายราดหน้าแล้วก็ ผัดซีอิ๊ว จริงๆนั่งดูน้องต้นข้าวอยู่ไงวันเนี้ย นางก็ร้องเพลงไป ถ่ายทอดสดเราก็ดูอ่ะ หิวขึ้นมาค่ะ อืมอร่อยคุณภาพมากเลยทุกคน อ่ะป้อน อืม อืม เปิดทุกวันนะจ๊ะ ประมาณ บ่ายๆบ่ายสองจนถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ค่ะ ทุกวันเลยทุกคนมากินได้นะฮะ มาเชียงใหม่ต้องมา กินของดีแบบนี้ค่ะ อ่ะ อืม